ฉันนี่มันไม่เอาไหนเลยจริงๆอะ ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อใจคุณ พอได้หลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของคุณฉันก็ทำพลาดอีก ฉันขอโทษนะคะคุณชินภัทร
มันไม่ทำร้ายเธอก็ดีแล้วอลิตา มันอยากจะได้อะไรนะก็ให้มันไปเถอะ ถ้าเกิดเธอต้องเป็นอะไรไปเพื่อช่วยฉัน ถึงฉันจะออกไปได้ก็เหมือนตายทั้งเป็น
แล้วนี่ริตาพอทำอะไรได้บ้างอะคะ ริตาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยคุณ
แค่เธออยู่เคียงข้างฉัน แค่ฉันมีเธอ ฉันก็พร้อมจะสู้ทุกอย่างแล้วอลิตา
ชินภัทร ยังไงคุณก็ยังมีพวกเราเป็นพยานให้อยู่นะ ถึงแม้ว่าน้ำหนักจะไม่มากนักนะ แต่ก็คงจะทำให้ทางตำรวจนะเรียกตัวนายปานธงมาสอบสวนได้
ขอบคุณครับ
คุณตำรวจ
แม่อลิตา
คุณตำรวจจะพาคุณชินภัทรไปไหนคะ
อ๋อไปศาลครับวันนี้วันพิจารณาคดีเบื้องต้นครับ
ไม่ได้นะคะ
จะเอาไปไม่ได้นะคะเขาไม่ใช่คนผิดค่ะคุณจะตัดสินอะไรไม่ได้นะขอความกรุณา
ไปเนี่ย
คุณตำรวจครับ
เถอะคุณตำรวจ
มานะคะ
พวกเราเป็นพยานได้นะครับนายปานธงเป็นฆาตกรตัวจริงนะครับ
ยังไงหลักฐานก็ชี้มาที่คุณชินภัทร การไต่สวนคดีเนี่ย ก็ต้องเกิดขึ้นอยู่ดีแหละครับ
ขอโทษนะครับ ขอทางครับ
ไม่อะอย่าเพิ่งเอาตัวเขาไปเลยนะคะ
แม่ครับความร่วมมือด้วยครับ
แม่ครับอลิตาอลิตา
เชิญครับ
แม่ครับ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
แม่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมเชื่อว่าความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นกับเราครับ
ไปครับเชิญ
ขออนุญาตนะครับไป
ขอทางครับขอทางครับขอทางครับ
คุณตำรวจคะเห็นใจเถอะนะคะ
ไปนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
คุณชินภัทร
ครับชาบีตัวเลย
เชิญครับเชิญ
ชินภัทร
เชิญครับ
อะไรกันเนี่ยคุณ มายืนขวางหน้ารถทำไมเนี่ย หลบไป
พัดยังไม่ตาย
ผมมาเป็นพยานให้คุณชินภัทร ผมเห็นเหตุการณ์ตอนนุชรีโดนฆ่า
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไร